วันนี้ เอาเรือมาลงคลองภาษีเจริญครับไม่ได้มานานครับ คลองนี้ไม่ได้มา เกิน2 เดือนแล้วครับ ไม่ได้แวะเวียนมาเลย ขับรถผ่านมันก่อนเห็นน้ำสวยนะครับก็เลยมาแต่พอวันนี้น้ำกลับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่น้ำออกคล้ำๆครับ ไม่ดูปลาจะกัดหรือเปล่าครับแต่มา
น้ำนิ่งด้วยดิ
น้ำนิ่งด้วยครับวันนี้น้ำไม่ไหลปกติวันที่ปลากัดดีคือน้ำจะไหลนะครับ วันนี้น้ำนิ่งแล้วก็สีคล้ำๆนะครับ ไหนๆมาแล้วก็ต้องเอาอะครับ มาถึงแล้วจะย้อนกลับก็ยังไงอยู่ เดี๋ยวลองมาดูแล้วกันว่าจะรอดกันหรือเปล่า เหมือนมีว่ะ นี่ไง นี่ไงนี่ไงว่าแล้วเหมือนมี ว่าแล้วเชื่อเหมือนมีตัว
แว้น
แวัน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 
เจอแว้นใหญ่กว่า
นี่ครับแซดเอ้ย <laughs> มาแล้วแซดเอ้ยสีชมพู นี่ครับ แซดเอ้ยสีชมพูมาแล้วฮะ
เฮ้ยมันมีน้ำนี่ ขังไว้ก่อนเดี๋ยวไปปล่อยตู้ได้
เผื่อปล่อยปรูใช่ไหม จัดไป
เป็นเพื่อนอีตัวนั้นหน่อย
ใช่เมื่อนั้นมีผักบุ้งเนี่ยตรงนี้ตรงนี้เนี่ย
อืม
มันเล่นกวนไปแล้วไงเมื่อกี้
อืม เล่นตัวใหญ่ไปแล้ว เล่นจ่าฝูงไปแล้ว
แต่ไปกับโกเขาไม่ได้ย้ำหรอกนะย้ำไม่ได้กี่ทีหรอก
อ่า
รู้แล้ววันนั้นไปไกลมันถึงถอน
เออ
ตอนที่ฟ้าตีมันกระแทกกันไง
เหรอ
ไฟฟ้าตีเราวางอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
มันเล่นมันเกี่ยวอ่ะ
เออ
มันเลยถอนออกมาแน่ๆเลย
เออมีสิทธิ์ เห็นเกี่ยวกันประจำเลย
ใช่
เดี๋ยวแปะเดี๋ยวแปะ
ไม่ถอน
จะหักหลายทีแล้วอะ
ทีนี้มันแค่ถอนเฉยไม่หัก
อ่า
มันใส่ไกลมันก็ไม่หลุดไง
เออ
ร้านบอกไกลหายากเลย
อ่า ไกลดี มันดี มัน ไอ้ไว้อีกทีไว้อีกทีซ้ำอีกที
เดี๋ยวเบรก
ซ้ำอีกที ตอนที่ตีไปไม่กัดโอ้นี่นะทอม
หมายคลองนี้มันคู่กันจริง
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ ระวังเรือชะโดครับ
โดครับ
ระวังคลานโอ้ยโอ้ย กดสุดๆกดสุดๆครับตัวนี้ อย่าให้มันใกล้เรือมากเดี๋ยวนี่ไม่ทัน เดี๋ยวผ่อนไม่ทัน
โอ้ยมันไปแล้ว
งัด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  โอ้ย เอากลับมาเอากลับมา
ไม่ได้มันไปอย่างเดียวเลย
เอากลับมา เอากลับมา ขับเรือหนีไม่ได้ด้วย
ชี้ตัวนี้ใหญ่มุ้ย
โหใหญ่ว่ะ
กัดเล็กๆนะเนี่ย
ใหญ่ ใหญ่กว่าของไฟฟ้าโอ้โหเขียวปึ๊ดเลย เขียวปึ๊ดเลยโอ
โอ้ย้ แม่งเจ็ดแน่
ย สถิติอีกแล้วครับนะทอม เอามาออกกลางก่อนเอาออกกลางก่อน เบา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  เอาออกกลางก่อน gripper
ไม่มี
ว้ายตายแล้วกูทำไงวะเนี่ย โอ้ยติดไม่ทะลุด้วยทอมเฮ้ยอย่าให้อยู่ใกล้ปลายมากเกิน อย่าให้อยู่ปลายมากเกิน
อุ้มอย่างเดียวอ่ะ
โอ้ยไม่ทะลุอ่ะไม่ทะลุด้วย
เข้าเพดานนี่ ถ้าหย่อนหลุดเลยนะ
ใช่ ไม่ทะลุด้วย
โอ้ภาษีเสร็จเอ้ย
โอ้โห
ขึ้นเรือทะลุแล้ว
เดี๋ยว
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยครับ
ถอนเงือก
ไม่ได้มานานครับไม่คิดว่าจะเจอของใหญ่ครับ <laughs>
ทะลุแล้ว ขึ้นแล้วไหมอ่ะ
ยังไม่ทะลุเนี่ยมีโอกาสง้างเนี่ย โอ้โห จะขึ้นอยู่แล้วนิดเดียวไอ้ทะลุแล้วว่ะทะลุแล้ว ทะลุแล้ว โอเค ชะโดครับ ตัวนี้มี7ขึ้นครับ
โอ้ย
<laughs>
สถิติมาอีกแล้วในแท็กทีมกันนี้
มา
เว้ย
เย้
สถิติมาอีกแล้ว
ตัวนี้มี7ขึ้นครับโอ้ย
ครับผม
<laughs>
นายถึง7 นะครับ 7
ใหญ่ครับ 7ขึ้นนะตัวนี้7ขึ้นแน่นอนครับ
ปกติไอ้โดนี่มันจะลายลายนะ
ใช่ครับ
แล้วไอ้ตัวนี้มันไม่ลายมันดำเมี่ยม
เสร็จเอยสีเขียวนะครับ
ไม่ใช่กดอเมซอนก็ให้อ่ะ
<laughs>
เอาเฮ้ยจริงๆนะอเมซอนออกเขียวอมดำเลยล่ะ
ตัวนี้7ขึ้นแน่นอนครับ นี่ชะโดคลองภาษีครับ
แล้วก็มี
กลับปุ๊บเลย
กัดเบามากเลยอ่ะขึ้นอีก
เฮ้ย มีจีบอีกตัวมามีจีบอีกตัว
เอาติดอีกเหรอ
นะทอมรอแล้ว
มันมีขึ้นอีกครับ
นี่นะทอมรอแล้ว อ่ะอุ้มหน่อย ปล่อยนะครับไปแล้วยังแข็งแรงอยู่ครับ
เอากล้องไว้
เด็กๆช่วยพายเด็กช่วยพาย
<laughs>
อ๋อ
ได้
ระวังตีดีๆไม่ฟ้ามึง
เอา
ใช่
ใหญ่เด้ไหนไหนโชว์หน่อยดิตัวนั้นนะโชว์หน่อยดิ ไหนโอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เฮ้ย
ใหญ่จริงใหญ่จริง
อันนี้ประมาณ7ได้อันนั้นน่าจะประมาณ4
อ้าว
ไม่มีอะไรเลย
ก็พี่โยนเหมือนได้
น่าประมาณ4
ผ้าอ้าวผ้าอยู่ไหนอะ
ตัวเล็กปล่อยเหรอ
ป้าไม่มี
ฟ้าปลายเบ็ดดิฟ้าปลายเบ็ด
ไอ้ฟ้า ตัวเล็กปล่อยไปแล้วเหรอ
ฮะ
ตัวเล็กปล่อยไปแล้วเหรอ
ยัง
เลี้ยงปล่อยไปแล้วอะ
ตัวเล็กกูปล่อยไปแล้ว
ตายแล้ว
เฮ้ยเล็กกว่านี้
กัดไม่แรงเหรอของมึงอ่ะ
ไอ้เท่านี้แหละ
ไม่แรง
กัด
เท่านี้แหละ
เบาๆนะ
จุ๊บ
ไม่ใช่คอไม่ใช่ปลาคอ
ไม่ใช่ข้อ
จุ๊บแล้วส่งสายนะคิดว่าตัวเล็กอ่ะ
เออไอ้นี่ก็ส่งกันนานแล้วบอกเฮ้ยทอมต้องบอกเฮ้ยทอมวัดดิ
คิด จริงๆนะคิดว่าปลาตัวไซส์โลไซส์สองอย่างเงี้ยก็เลยส่งไป
มาตอนอัดถึงเดือโอ้ยมันไม่ขึ้นอ่ะมันไม่นี่เลยอ่ะ
มันไม่ต
กดข้างเรือคันแทบหักอ่ะ
อนวัดปั๊บวิ่งเข้ามาไหม
อะไรน้ำ
กำลังจะยกอย่างนี้กำลังจะยกเอาโทรศัพท์ถ่าย
ไม่เรา
แม่งมุดเข้าใต้ท้องเรือโอ้โห
นี่ก็มุดข้ามเลยของไอ้ทอมมุดข้ามอะ
ไ
จากคันไปอยู่ฝั่งนี้มุดข้ามมาฝั่งนี้เลย
ด้จุ่มลอกตามอ่ะ
ไอ้จุ่มทั้งคันเนี่ยไอ้ทอมจุ่มทั้งคันอ่ะ
ดีไม่จุ่มลอกไปด้วย
เออดีไม่จุ่มล่อไปด้วย คันแทบหักอ่ะ
ซุ้มนั้นกัดโอ้โหโคตรมันอ่ะ ซุ้มเดียวอ่ะ
ตีอยู่ 2-3 ไม้ไม่ก่ายทอมตีไม้เดียวโดนเลย
เสื้อหันมาคุยกันด้วยนะ
เออ
ซุ้มไหน
กัน
ไอ้ตัวเนี้ย
ซุ้มไหน
ล้มไผ่อะ เลยไผ่ที่เลย
ไผ่ที่มันทอดยอดมาหน่อยอ่ะ
ไผ่ที่เลยผักบุ้งมานิดนึงอ่ะ
มันต้องมี
พี่ตรงมาไล่กวดผมมาใช่ไหม
ไผ่ที่
ซุ้มนั้นผมไม่ได้ตี
อืม
ไม่ได้ตีเลยซุ้มนั้นน่ะ
เหรอ
เออผม
อ้าวเออ
มาเล็งที่เดียวเลยคือตรง
ไอ้ตรงที่อ้า
ซุ้มตะขบอ่ะ
เหรอ
ตะขบอ่ะ
อ๋อ
เออ
นักคนละซุ้มหมดแล้ว
ถ้าเราตีได้จบเลยอ่ะ
เหรอ
เออ
เออ
ไม่ได้เกิด
ก็ยังว่าไอ้มันรอดมาจากไอ้ฟ้าได้ไงวะ
เออนักคนละซุ้มหมดแล้วล่ะ
เออก็
เออ
ยังคุยกับไอ้ทองมันรอดไอ้ฟ้ามาได้ไงวะรอดมาถึงเราได้ไงวะ <laughs>
ไหลดีกว่าเดิมไม่ได้เอาแม่เหล็กออกอ่ะ
อืม ใช้นิ้วช่วยเอาไหม ใช้นิ้วช่วย
อันเดียวเอง
ใช้นิ้วช่วยลาเอาใช่ไหม
ลาไม่ได้แม่งพูดดีเลย
อืม สวย อ้าวอื้อหือ
หลุด
เอ้าหลุด โอ้ อื้อหือดุจัด
หลุดหน้ามึง
ดุจัด มีซ้ำอีกอะโอ้ยดุจัด <laughs> อะไรวัดวืดยังจะซ้ำอีกอะคนมันจะได้เนาะ คนมันจะได้อ่ะ
โหดจัดโหดจัด
อืม โหดจัดเลยตัวนี้ วัดผิดซ้ำเฉยเอ้ย
วัดโดนแล้วนะโดนแล้ว
โดนแล้วด้วยเหรอโอ้โหดุจริงไว้ แซดเอ้ยอีกแล้วครับ
สีเขียวมัน
สีเขียวหมานจริงวันนี้
ทำงานจริงๆเลยวันนี้เข้าเบ้าตาด้วย
วันนี้สีเขียวงานดีครับ ตัวนี้โหดจัดครับ
ไป
วัดหลุดแล้วยังจะซ้ำอีกโอ้โหโหดจัดเอาไป
จริง
จะมีโอกาสได้โตหรือเปล่าตัวนี้
ไม่น่ารอดโดน
<laughs> หวังว่าบทเรียนคงจะช่วยสอนอะไรได้บ้าง
ร้อยครับ z เอ้ยครับเรียบร้อยแล้ว z เอ้ยครับ z เอ้ยกับชะโดครับ ใส่ไม่ใหญ่ครับประมาณโลนิดๆครับ เดี๋ยวขอขึ้นก่อนนะครับ อ่ะ ลูก ถ่ายหน่อย อ่ะถ่ายคลิป
เป็นดีหน่อยลูกมันต้องเป็น
อ่ะ อ่ะ ฝากถ่ายคลิปหน่อย
เอาแยะแล้ว
อย่าบังกล้องนะจับฝั่งนั้นฝั่งเดียวพอ
ครับครับ มัน
นี่ครับได้อยู่แล้วครับใหญ่ใหญ่มากครับ อือหือ ของใหญ่ครับของใหญ่ ของใหญ่ของภาษีครับ อือหือ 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 อื้อหือ
โอ้เปียกข้าวหมดเลย
ตามไม่ทันเลย
ลูกถอยไปอยู่ข้างหลังลูก
เฮ้ยอยู่ข้างหลัง ว่ามันตัวใหญ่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 
อือหือ อือหือ
ระวังมือ
ใหญ่ครับใหญ่
โอ้โหเบ็ดจะหักไหมเนี่ย ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วย
โอ้โห ไป
อยู่นั่นแหละลูกนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆโทฟี่โทฟี่
ไอตัวนี้
โทฟี่วันนี้ครับ Z เอ้ยครับสีชมพูครับ นี่ครับ z เอ้ยสีชมพูครับยังถ่ายอยู่ไหมz เอ้ยสีชมพูครับ เรียบร้อย โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน
นี่ครับจบทริปแล้วครับ เจอฝนไล่ครับ กะ จะตีตื้อตามซุ้มตอนเย็นซะหน่อยครับ ไม่ได้ตื้อครับฝนมามืดเลยครับ เลยต้องกลับก่อนครับ เดี๋ยววันหน้ามาใหม่ครับ วันนี้มาสำรวจครับไม่ได้มานานมากครับ ไม่ได้มาหมายนี้2 เดือนกว่าแล้ว เดี๋ยววันหน้ามาสำรวจใหม่ครับ วันนี้ก็โอเคครับ ถือว่า ประสบความสำเร็จอยู่ครับ
I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in, shaping up, checking out on the prison bus. And this.